สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่อ้อมจะมาสอนข้อสอบเข้าม.4 นะคะ เรื่องเลขยกกำลังนะ โจทย์นะคะก็จะมีวันนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 ข้อนะเป็นเรื่องเลขยกกำลังทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยเนาะ โจทย์ข้อที่1นะคะเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเลยทั้งก้อนทั้ง2ก้อนเนี่ยคูณกันนะคะ ถามว่ามีค่าตรงกับข้อใด เพราะฉะนั้นอย่างแรกเนี่ยนะคะ ในกฎของเลขยกกำลังเนี่ยจริงๆน้องก็จำสูตรให้ได้ก่อนเนาะว่าสูตรเลขยกกำลังก็คือถ้าฐานเหมือนกันนะคะ คูณกันอย่างเงี้ยฐาน A กับฐาน A นะคะ คูณกันเราจะนำเลขชี้กำลังก็คือเลขที่อยู่ข้างบนเนี่ยมาบวกกัน แต่ว่าถ้าหารกันนะคะ เราจะนำเลขชี้กำลังข้างบนมาลบกัน ถ้าซ้อนกันแบบนี้นะคะ แปลว่าจะต้องนำมาคูณกัน ถ้ายกกำลังศูนย์นะคะ จะมีค่าเป็น1ยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์เนี่ยอันนี้มันจะไม่นิยามนะคะ ถ้าเลขชี้กำลังติดลบ ก็ เพิ่มเศษส่วนเข้าไปนะคะ เพิ่มเศษ1เข้าไปแล้วก็เอาตัวทั้งก้อนเนี่ยไปไว้ด้านล่างด้วยนะคะ โดยที่เลขยกกำลังข้างล่างก็จะเป็นบวกทันที คราวนี้อย่างแรกเลยเนาะจริงๆมันมีอีก มันก็จะมีในกรณีที่แบบ ข้างในคูณกันแล้วก็โดนยกกำลังนะคะ เราก็แจกเลขยกกำลังเนี่ยให้ครบทุกตัวที่อยู่ข้างใน อย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จริงๆเนี่ยเราสามารถทำได้2วิธีเนาะ วิธีแรกก็คือแจก-3เข้าไปก่อนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพี่อ้อมนะคะ พี่อ้อมแนะนำว่าให้ทำในวงเล็บให้เสร็จก่อน แนะนำนะ อันนี้คือแนะนำนะคะ แนะนำก็คือ ทำใน วงเล็บก่อน แนะนำว่าให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ดังนั้นเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลย เลขฐาน2ตรงเนี้ย2กำลัง3กับ2กำลังลบ2มันเป็นเรื่องของเศษส่วนใช่ไหมแปลว่ามันกำลังหารกันอยู่เพราะฉะนั้นเราแวบมาดูข้างๆฝั่งขวา หารกันทำยังไง ก็คือนำเลขชี้กำลังตรงนี้มาลบกันนะคะ ดังนั้น3ลบกับลบ2ก็จะได้ว่า สีอะไรดีสีส้มแล้วกัน3 2ยกกำลัง3ลบลบ2ตรงเนี้ยมันก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย มันจะได้เป็นเดี๋ยวขอเปลี่ยนใหม่นะ3ยกกำลัง ยกกำลัง3ลบลบ2คูณกับ3ยกกำลังตรงนี้ก็เป็นอีกก้อนหนึ่ง3กำลังลบ4กับ3เฉยๆนะคะ ก็เป็น3ยกกำลังลบ4แล้วก็ลบอีก1 1ตัวนี้มาจากไหนก็มาจากตรงนี้แหละ ถ้าเขาไม่เขียนเลขชี้กำลังแปลว่ามันเป็นเลข1แล้วข้างนอกนะคะ ก็ยกกำลังลบ3เข้าไป คราวนี้ข้างในคล้ายๆกันทำเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เป็น2กำลังลบ3อันนี้เป็น2 2ตัวนี้ก็คือ2ยกกำลัง1เนาะ ดังนั้นตรงนี้นะคะจะได้ว่า2กำลังลบ3แล้วก็ลบอีก1คราวนี้อีกก้อนหนึ่งก็เหมือนเดิม3กำลัง2กับ3ยกกำลังลบ1ก็จะได้เป็นหารกันก็มาลบเนาะ3กำลัง2ลบลบ1นะคะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง5ดังนั้นข้างในตรงนี้นะจะได้เป็น2กำลัง5คูณ3กำลังลบ5ยกกำลังลบ3แล้วก็อีกก้อนหนึ่งจะได้เป็น2ยกกำลังลบ4คูณ3ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง5คราวนี้ บรรทัดต่อมาก็จะเข้าเงื่อนไขนี้ถูกไหมตรงที่ว่าข้างในคูณกันแล้วโดนยกกำลังข้างนอกนะคะ ดังนั้นเราจะแจกตรงนี้เข้าไป กลายเป็น2กำลัง5เจอกับลบ3กลายเป็นซ้อนกันอีก ซ้อนกันก็นำเลขชี้กำลังมาคูณกันเลย ก็จะได้เป็น2ยกกำลังลบ15คูณ3ยกกำลัง15เพราะว่าลบเจอลบตรงนี้กลายเป็นบวก ต่อมาอีกวงเล็บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น2ยกกำลังลบ20คูณ3ยกกำลัง15เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฐาน2เหมือนกันนะคะ คูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นลบ15บวกกับลบ20คือติดลบแล้วติดลบอีกไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะจะได้เป็น2ยกกำลังลบ35เนาะเพราะว่าเอาเลขมาบวกกันแต่ว่าบวกเจอลบก็กลายเป็นลบเหมือนเดิมนะคะคราวนี้ฐาน3ก็เหมือนกัน15กับ15จับบวกกันนะคะ ก็จะมีค่าเป็น30อ่ะดูดีๆนะ ตอนแรกเราเอามาลบกันเนาะตัวนี้ก็จะเป็น5เพราะว่าลบเจอลบเป็นบวก แล้วก็ลบกันตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลบ5ยกกำลังซ้อนกันก็เป็นลบ15กับอีกอันนึงเป็นบวก15ก้อนนี้หารกันก็จะได้เป็นลบ4อันนี้ก็จะได้เป็น3เอาเข้าไปแจกนะคะ แล้วก็เอามารวมกัน เพราะฉะนั้นข้อที่1ก็จะได้คำตอบแบบนี้นะคะคำตอบสุดท้ายก็คือ2กำลังลบ35คูณ3ยกกำลัง30นะคะ โอเค ไปต่อนะ ข้อที่2นะคะ บอกว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง เขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนใดๆ แล้ว a ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็น1พี่อ้อมขอแบบมาเมื่อกี้ก่อน เมื่อกี้พี่อ้อมบอกว่าใช่ อะไรกำลังศูนย์มีค่าเป็น1ก็จริง แต่ยกเว้นตัวหนึ่งคือ ตัวฐานห้ามเป็น0แต่เนี้ยเขาไม่ได้มีข้อยกเว้นแสดงว่าถูกไหม ไม่ถูกนะคะอ่ะต่อมาข้อขอไข่เนาะ888กำลัง2ลบ112กำลัง2นะคะ อันนี้วิธีคิดง่ายๆ เข้าสูตรไหนได้เลย ผลต่างกำลังสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่อ้อมแยกมาคิดแบบนี้888ก็คือหน้าบวกหลัง คูณหน้าลบหลังอ่ะเราลองคูณตัวเลขดู วงเล็บแรกนะคะ888บวก112ข้างหน้าตรงนี้จะมีค่าเป็น 1,000 คราวนี้888ลบ112ตรงนี้จะเป็น776เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมขอรวบทีเดียวเลยเนาะก็จะได้เป็น776แล้วเมื่อกี้เป็น 1,000 ใช่ไหมมี0 3ตัวคราวนี้เช็คตรงนี้2กำลัง6เนี่ยเป็น64นะคะ5กำลัง3เป็น125จับคูณ97ปรากฏว่าตรงเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบช้อยข้อขอไข่นะคะข้อควายไม่ถูกเพราะว่าตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีวงเล็บแปลว่าเราต้องคิดจากข้างบนมาก่อนนะแต่ว่าถ้ามีวงเล็บแบบนี้ก็คือยกกำลังตรงนี้ซ้อนกันได้เลยนะคะ อย่างอันเนี้ยข้างหน้ามันจะได้เป็น2ยกกำลัง81เพราะว่ามันไม่มีวงเล็บเนาะก็จับ3ยกกำลัง4ก่อนแล้วค่อยคิดไล่ลงมาข้างล่างแต่อย่างอันเนี้ยมันมีวงเล็บเนาะก็ต้องคิดในวงเล็บก่อนซ้อนกันก็นำมาคูณอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อขอไข่ ข้อ 3 นะคะ บอกว่า 2 ยกกำลัง 3x เท่ากับเศษ1ส่วน5แล้วปุ๊บ 8 ยกกำลังลบ 4x นะคะ มีค่าเท่าไหร่บางคนบอกว่าพี่อ้อม ไหนพี่อ้อมลองจัดรูปตัวนี้ให้หนูดูซิอ่ะพี่อ้อมก็จัดก็เป็น 2 ยกกำลัง 3x เท่ากับ 5 ยกกำลังลบ1อ่ะสมมติจัดแบบนี้ใช่ไหมเป็นเศษส่วนก็คือยกกำลังติดลบเนาะสมมติพี่อ้อมเขียนว่าแบบนี้อ่ะ2ยกกำลัง 3x เท่ากับ 5 ยกกำลังลบ1น้องบางคนก็จะบอกว่าพี่อ้อมมันมีด้วยเหรอ2ยกกำลังอะไรมีค่าเป็น5อะไรเงี้ยเป็น5กำลังลบ1ใช่มันไม่มีแต่ว่าน้องสามารถประยุกต์ได้นะคะโดยดูตรงนี้ สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคือ 8 ยกกำลัง 4x ใช่ไหมพี่อ้อมจะทำการจัดรูปใหม่นะคะอ่ะตอนแรกเป็น 8 ยกกำลังลบ 4x เราลองเปลี่ยนซิตรงเนี้ยมันเป็นเลขฐาน 2 ใช่ไหมตรงเนี้ยมันเป็น 8 เราสามารถเปลี่ยนเป็น 2 ได้ไหมเราเปลี่ยนได้นะคะเพราะฉะนั้น 8 เกิดจาก 2 ยกกำลัง 3 แล้วก็ยกกำลังลบ 4x ลองดูซิ ถ้าซ้อนกันตรงเนี้ยแปลว่าเอามาคูณกันใช่ไหมก็เป็น 2 ยกกำลังลบ 12x แต่ว่าตรงเนี้ย ในโจทย์เขาให้มาแค่ 3x แต่เรามีลบ 12x ทำยังไงดี อ่ะพี่อ้อมเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะเป็น 2 ยกกำลัง 3x ตามที่โจทย์ต้องการเลยแต่ว่า 3x คูณอะไรถึงจะกลับไปเป็นลบ 12x เหมือนเดิมข้างนอกก็ต้องเป็นลบ 4 ถามว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะว่าเนี่ย3อยู่ข้างในเหมือนเดิมจาก x อยู่ข้างนอกเราแค่ขยับมันมาไว้ข้างในลองคูณดูสิยกกำลังซ้อนกันก็จับคูณกันก็มีค่าเท่าเดิมดังนั้นนะคะตรงเนี้ยโอเคเรารู้ละ2ยกกำลัง 3x เนี่ยเมื่อกี้พี่อ้อมปรับตรงเนี้ยเป็น5กำลังลบ1ใช่ปะสมมติพี่อ้อมใช้เป็น5กำลังลบ1แล้วก็ตรงเนี้ยยกกำลังลบ4ใช่ไหมซ้อนกันให้นำเลขชี้กำลังมาคูณกันลบคูณลบกลายเป็นบวกดังนั้นจะมีค่าเป็น625นะคะตอบช้อยข้อกอไก่ คือเราไม่สามารถหาได้หรอกว่า x มีค่าเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่จำนวนเต็มแต่ต่อให้จะหาค่า x ไม่ได้เราก็สามารถประยุกต์จากสูตรเลขยกกำลังได้นะคะคือประยุกต์ไปประยุกต์มาจนกว่าคือทำยังไงก็ได้อะให้แทนค่าที่โจทย์เขาให้มาแทนลงไปในสิ่งที่เขาอยากจะได้ให้ได้นะคะ ก็ต้องใช้การฝึกฝนเนาะทำครั้งแรกก็อาจจะยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยคืออะไรแต่ว่าถ้าเราหมั่นฝึกทำบ่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้เนาะเขาบอกว่าค่าสำเร็จของก้อนนี้มีค่าเท่าไหร่ดังนั้นอันนี้นะคะพี่อ้อมขอ กระจายให้ดูแบบนี้นะตัวที่เราจะต้องกระจายเพิ่มนะคะก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้เราสามารถกระจายโดยใช้สูตรนี้ได้อ้อมเขียนอีกรอบหนึ่ง a กำลัง m คูณ a กำลัง n ได้ก็จะเป็น a กำลัง m บวก n หรือ a กำลัง m ลบ n น่ะมันก็จะมี2วิธีเนาะวิธีแรกก็คือเป็น a กำลัง m หาร a กำลัง n ก็เลยเอามาลบใช่ไหมกับอีกวิธีหนึ่งก็คือ a กำลัง m คูณ a กำลังลบ n ถ้าเป็นพี่อ้อมนะคะพี่อ้อมจะแนะนำวิธีที่2 คือไม่ต้องทำให้มันเป็นเครื่องหมายหารนะทำให้อยู่ในรูปเครื่องหมายคูณนั่นแหละเพียงแต่ว่าตรงนี้ถ้าแยกกันออกมาตรงนี้มันเชื่อมด้วยลบก็ให้ตัวหลังเนี่ยเป็นลบไปนะคะดังนั้นอันนี้ก็จะได้ออกมาเป็น5คูณ3กำลัง n วงเล็บที่2ก็จะเป็น9คูณ3กำลัง n คูณ3กำลังลบ2เห็นไหมพี่อ้อมใช้วิธีนี้นะคะคือทำให้มันเป็นฐาน3เหมือนเดิมไม่ต้องมาเป็นเครื่องหมายหารคือเป็นคูณเหมือนเดิมปกติเลยเพียงแต่ว่าอันหลังอาจจะต้องติดลบนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็น3กำลัง n แล้วก็ลบกับ3กำลัง n คูณ3กำลังลบ1ถูกไหมแยกออกมาคราวนี้นะคะถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าข้างในวงเล็บอะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมีเหมือนกันเลยทั้งบนและล่างดังนั้นด้านบนนะคะพี่อ้อมจะทำการดึงตัวร่วมก็คือดึง3กำลัง n ออกวงเล็บแรกก็จะเหลือ5ถูกไหมวงเล็บหลังก็จะได้เป็น9คูณ3กำลังลบ2แต่เนื่องจากว่า3กำลังลบ2อ่ะมันก็คือ1ส่วน9ดังนั้นตรงเนี้ยมันก็จะตัดกันเหลือ1นะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่อ้อมทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยก็จะได้เป็น1คือคิดข้างในให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะแล้วข้างล่างก็มี3กำลัง n เหมือนกันเนาะเราก็ดึง3กำลัง n ออกมาก้อนนี้มี3กำลัง n ดึง3กำลัง n ออกก็เหลือแค่ตัวเดียวไม่มีทางเป็นศูนย์นะการดึงคือการหารนะคะไม่ใช่การลบคราวนี้ก้อนนี้ดึง3กำลัง n ออกก็จะเหลือ3ยกกำลังลบ1แต่3ยกกำลังลบ1เนี่ยมันคือ เศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็ใส่ไปเลยเป็นเศษ1ส่วน3ไอตัวเนี้ย3กำลัง n เนี่ยก็ตัดทิ้งตัดทิ้ง5ลบ1นะคะก็จะได้4คราวนี้1ลบ1ส่วน3ลบออกไป1ส่วนเนาะก็จะเหลือแค่2ส่วนก็จะเป็นหารเศษ2ส่วน3เราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะสลับเศษเป็นส่วน2 1 2 2 2 4จับรวมกันมีค่าเป็น6เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะตอบช้อยข้ององูนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับแนวข้อสอบข้อม.4 เนาะเกี่ยวกับเรื่องของเลขยกกำลังนะคะเลขยกกำลังเนี่ยมันจะไม่ยากเลยถ้าน้องจำสูตรได้อย่างแรกเลยต้องจำสูตรให้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าจำสูตรไม่ได้เดี๋ยวการคูณกับยกกำลังซ้อนกันมันจะมีปัญหานะคะเดี๋ยวไม่รู้ว่า ซ้อนกันต้องเอามาบวกหรือเอามาคูณคูณกันต้องเอามาบวกหรือเอามาคูณนะคะเพราะฉะนั้นสีเหลืองตรงนี้ถ้าน้องจำได้ก็ถือว่าโอเคมีความปลอดภัยอยู่ละ 50% อีก 50% ก็คือน้องจะต้องใช้ให้เป็นด้วยจำอย่างเดียวแล้วไม่เคยใช้ใช้ไม่เป็นก็สูญเปล่านะคะเพราะฉะนั้นพยายามฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะอย่างวันนี้พี่อ้อมก็มาลงให้วันละ3ข้อบ้าง4ข้อบ้าง5ข้อบ้างแต่ถ้าเราฝึกทำทุกวันนะเชื่อว่ายังไงก็ต้องพัฒนาแน่นอนนะคะนี่ก็จะเป็นข้อ1 2 3 4เนาะก็จะเป็นเรื่องเลขยกกำลังทั้งหมดนะคะ